ขอกราบนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรม ปริยัติมุนีท่านเจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทรากล่าวเปิดงานและให้โอวาทขอนิมนต์พระอาจารย์วรพจน์อุปสันโตท่านเจ้าวาด วัดป่าบุญคุ้มเกล้า ผู้อำนวยการ ได้กล่าว รายงาน พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
กราบเรียนพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมปริยัติมุนีเจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทรา ที่เคารพอย่างสูง เกล้ากับผมพระอธิการวรพจน์อุปสันโต เจ้าวาดวัดป่าบุญคุ้มเกล้า ในนามของผู้อำนวยการเครือข่ายพุทธบริษัทรักษาพระธรรมวินัย พร้อมด้วยพระวิทยากรและผู้ช่วยผู้เข้าร่วมโครงการอบรมสัมมนาพระธรรมวินัยทุกท่าน ซึ่งมาประชุมกันณสถานที่นี้มีความปิติอย่างยิ่ง ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ได้เมตตามาเป็นประธานเปิดโครงการในวันนี้ เรากับผมขอโอกาส กราบเรียน การดำเนินงานโครงการเพื่อให้ทราบความเป็นมา โดยสังเขปดังนี้ โครงการอบรมสัมมนาพระธรรมวินัย นี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อการศึกษาพระธรรมวินัยร่วมกัน แลกเปลี่ยนความคิดเห็น และการหาความยุติ ปฏิบัติ พระธรรมวินัยให้ถูกต้องตรง ตามพุทธบัญญัติ ของเหล่าพุทธบริษัท อันจะเป็น บาทฐานเพื่อความสำรวม สังวร และนำไปสู่ข้อปฏิบัติที่สูงยิ่งยิ่งขึ้นไป โครงการนี้จัดขึ้นครั้งแรก ในปีพุทธศักราช 2540 ณ วัดพนมพนาวาส อำเภอบ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทรา มีพระภิกษุสามเณรร่วมงาน 15 รูป จากนั้นก็ได้เปลี่ยนสถานที่ไปทุกปีตามความเหมาะสม และมีผู้ร่วมโครงการเพิ่มขึ้นทุกๆปี วัดป่าบุญคุ้มเกล้าได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพ สถานที่ ในการจัดสัมมนา พระธรรมวินัยครั้งนี้ อันเป็นครั้งที่ 17 โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมโครงการ 229 ท่าน แบ่งเป็นพระภิกษุ 115 รูป สามเณร84 รูป อุบาสก15 คน อุบาสิกา35 คน บัดนี้เป็นการอุดมมงคลแล้วเกล้ากับผมขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณ ได้เมตตาเป็นประธานกล่าวเปิดโครงการและให้โอวาทเป็นลำดับไปกราบเรียนมาด้วยความเคารพอย่างสูงเกล้ากับผมพระอธิการวรพจน์อุปสันโตเจ้าวาดวัดป่าพลคุ้มเกล้า
นี้ก็เป็นการพรั่งพร้อม ตามพระวินัยคือปัตตะกรังพร้อมนะ ก็ขอเปิด การสัมมนา โครงการสัมมนาพระธรรมวินัยเพื่อสู่การปฏิบัติ เพื่อให้เป็นประโยชน์ยิ่งๆขึ้นไป เป็นที่น่ายินดีที่ท่านทั้งหลาย มาร่วมกัน สัมมนาคือมารู้พร้อมกันว่า เราควรจะปฏิบัติพระธรรมวินัยใน การปัจจุบันนี้อย่างไร อันที่จริงการสัมมนาเนี่ย ก็ เป็นเรื่องที่กระทำกันอยู่ทั่วๆไป คือมาปรึกษาหรือกันว่าในเหตุการณ์ปัจจุบันนี้ เราควรจะปฏิบัติกันอย่างไรเพื่อให้สอดคล้องกับภาวะการในปัจจุบัน เพราะนั้น หลักของพระธรรมวินัยนี้ก็มีอยู่แล้ว แต่ว่าการปฏิบัติอาจจะแตกต่างไปด้านความคิดเห็น และทำให้เกิดรู้สึกเป็นฝักเป็นฝ่ายขึ้น อันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ ความสามัคคีนั้น ลดน้อยลงไป เพราะฉะนั้นความสามัคคี เป็นเรื่องสำคัญที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ วางหลักไว้ในสาราณียธรรม ศีลสัมมัญญตาคือความประพฤติสม่ำเสมอกันในศีล กับทิฏฐิสัมมัญญตาความประพฤติสม่ำเสมอกันในด้านความคิดเห็น เป็นแกนของความสามัคคี ถ้าเรามาสัมมนาให้ เกิด เป็นข้อที่ว่า เราควรจะทำกันอย่างไร ก็คงจะเป็นไปตามกลุ่มตามคณะตามหมู่ แต่ว่าเราอย่า เกิดความรู้สึกว่า ถือเขาถือเรา หรือเกิดมีมานะขึ้นว่าเราดีกว่าเขาเขาดีกว่าเราอะไรอย่างนี้ ก็จะเป็นแนวทางให้เกิดความเจริญในกลุ่มของการปฏิบัติ เพื่อให้ได้ผล ตามพระธรรมวินัย ถ้าเราดูถึงเหตุการณ์ตั้งแต่อดีตผ่านมาเนี่ย พระธรรมวินัยมีการสังคายนาตามลำดับมา เริ่มตั้งแต่ครั้งที่หนึ่ง พระมหากัสสปะ พระอานนท์พระอุบาลี ได้ทำสังคายนาร่วมกับพระสงฆ์อรหันต์500 รูป ที่ถ้ำสัตบัญกูหา เป็นต้นมาหลังจากพุทธปรินิพพานแล้วได้3 เดือน หลังจากการสังคายนาครั้งนั้น ก็ทำให้เกิดความรู้สึก มีความแตกแยกกันออกไปว่า สิกขาบทเล็กน้อย พระพุทธเจ้าตรัสว่าถอนได้ ทีนี้ พระอานนท์ไม่ได้ถามว่าสิกขาบทเล็กน้อยนั้น อย่างไร ก็ถูกปรับโทษว่า สิ่งที่ควรถามไม่ถาม ก็เลย บัญญัติ เป็น มหาเถระในครั้งนั้นก็เรียกเถรวาทเนี่ยออกคำเป็นข้อบัญญัติว่า ห้ามถอนสิกขาบทเล็กน้อยนะ นี้ต่อมา ประมาณไม่นานนักนะ ก็เกิดปัญหาว่าอันนี้ก็เล็กน้อยนั่นก็เล็กน้อย ก็ถอนกันตามที่เห็นว่าสมควรจึงเกิดการทำสังฆนาครั้งที่สองขึ้น เมื่อ พุทธปรินิพพานล่วงไป100 ปีที่ศึกษากันมาแล้วคงจะนึกได้นะที่เกิดวัตถุ10 ประการขึ้นใช่ไหม พระสัพพกามีเป็นประธานในการทำสังฆนาครั้งนั้น เมื่อสังฆนาเสร็จแล้วนี่พระสงฆ์กลายเป็นสองนิกายใหญ่เลย อุตรนิกายกับ ทางฝ่ายเหนือกับทักขิณนิกายฝ่ายใต้แตกกัน แล้วต่อมา เกิดการประพฤติผิด พระธรรมวินัยแบบคนปลอมเข้ามาบวชนะเพราะลาภเกิดขึ้นมากในสมัยที่พระเจ้าอโศกมหาราช ได้อุปถัมภ์บำรุงพุทธศาสนานี่พวกเดรัจฉีปลอมบวชมาก ก็เลยต้องทำสังคายนาโดยสอบถามไปรายบุคคล ถึง ข้อวัดปฏิบัติว่าพระสงฆ์ควรจะทำกันอย่างไร ผู้ที่ตอบนอกธรรมวินัยไปก็สึกหมดเรียกชำระ สะสางผู้ที่ปลอมก็มาบวชในพุทธศาสนาตอนนั้นก็มีการเผยแผ่ โดยส่งพระธรรมทูตก้าวสายออกไปตามที่เราเรียนรู้กันมา พระธรรมวินัยก็แพร่หลายกว้างขวางออกไป ตามที่ พระโมคคัลลีบุตรจิสสะเถระท่าน ให้พระสงฆ์ ออกไปเผยแผ่ คำสอนเก้าสายด้วยกัน ก็เป็นที่ถกเถียงว่าพระโสนบุตรานี่มาสุวรรณภูมินี่อยู่ตรงไหน ปัจจุบันนี้ยังเถียงกันไม่จบเลยว่าตรงไหนเนี่ยก็ต่างอ้างกันไป ก็ ที่นำมากล่าวตรงนี้ก็เพื่อให้ข้อคิดว่าการสังคายนาพระธรรมวินัย เป็นเหตุให้เกิดความแตกแยกกันในระหว่างพระสงฆ์ด้วยกันเนี่ยเป็น มีเรื่องมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล เพราะฉะนั้นการสัมมนานี้ไม่ใช่อย่างนั้น เราไม่มาสัมมนากันว่า อย่างนี้ถูกอย่างนี้ผิด เรามาสัมมนากันว่าเราควรจะปฏิบัติอย่างไร เพื่อให้เกิดความเป็นไปได้ของการปฏิบัติร่วมกันในระหว่างพุทธบริษัท โดยเฉพาะภิกษุ ถ้าเรามีความคิดเห็นแตกกัน การปฏิบัติก็จะ ทำให้เกิดความแตกต่างกันแล้วก็ถือเขาถือเรา ก็เป็นส่วนที่ทำให้ความสามัคคีนั้นลดน้อยลงไป เพราะฉะนั้นถ้าเรามุ่งว่าเรามาปฏิบัติเพื่อให้ได้ผลของการปฏิบัติ เราไม่ถือเขาถือเราอาจจะปฏิบัติหย่อนกันบ้างยิ่งกันไปบ้างเราก็ไม่มาถือเป็นข้อรังเกียจ ก็จะทำให้เราสามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้ โดยไม่รังเกียจกันในด้านความประพฤติ ก็จะทำให้ความสามัคคี เกิดขึ้น แต่ถ้าเราเกิดความรังเกียจกันในด้านความประพฤติแล้ว ก็จะทำให้เกิดความรู้สึกว่า เขา ไม่เหมือนเรา เราดีกว่าเขาเขาดีไม่เท่าเราอะไรเนี่ยมีการถือเขาถือเราก็เลยมานะก็เกิดขึ้น ก็ทำให้ความสามัคคีนั้น ก็ ลดน้อยลงไปหรืออาจจะแตกกันไปเลยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่นำมากล่าวเพื่อ ให้ได้คิดว่าการสัมมนาพระธรรมวินัยเนี่ยเป็นเรื่องดี เราจะได้ปรับปรุงสิ่งที่มันหย่อนอยู่ให้มันตึงขึ้นแต่ขอให้คิดว่า เราเป็นไปตามหมู่ตามคณะอย่าไปเอาส่วนใหญ่มาเป็นข้ออ้างว่า ส่วนใหญ่ เป็นอย่างนี้ เราก็เกิดความรังเกียจเราต้องแยกตัวออกมา เพื่อให้การปฏิบัติของเรานั้นเข้ม ปฏิบัติ ให้ตรงต่อ ธรรมวินัยดั้งเดิมอะไรเงี้ยถ้าเราคิดอย่างนั้น ก็ทำให้เกิดความรู้สึกรังเกียจ ในสิ่งที่ ท่านทำกันอยู่ก่อนๆอันนี้ ความรู้สึกในใจห่วงมากเลย เพราะว่า ถ้าเราเกิดความรู้สึกรังเกียจกันในด้านความประพฤติและความสามัคคีที่เป็นแกนนี้ก็จะ ค่อยๆลดน้อยลงไปหรือว่า หมดไป เพราะนั้นการสังคายนาพระธรรมวินัยที่ผ่านมา กับการที่เรามาสัมมนากันนี้ขอให้ มันคนละประเด็นกัน สัมมนาเพื่อให้เกิดการปฏิบัติ แล้วนำมาซึ่งผลของการปฏิบัติ เอาผลของการปฏิบัติเอามาวัดกันว่าการปฏิบัติอย่างนี้ ได้ผลเป็นอย่างนี้การปฏิบัติอย่างนั้นได้ผลเป็นอย่างนั้น เหมือนยาที่มีหลายขนาน เมื่อ ยาหลายขนานโรคก็มีหลายชนิดเพราะนั้น ยาจะไปเหมาะกับโรคของใครแล้วคนนั้นหายโรคด้วยวิธีการนั้น ก็ถือว่า ก็เป็นเรื่องดีที่เราได้รู้เรื่อง ของยาเรื่องของโรคเพิ่มขึ้นหรือนำเอาไปใช้กับโรคที่เป็นใกล้เคียงกับคนที่หายมาจากยาขนาดนั้น ถ้าเป็นไปแนวนี้ผมว่าจะดีมากเลย เพราะว่าธรรมะมีหลากหลาย แบบกรรมฐานมีถึง40ประการในสมถกรรมฐาน จริตของคนมี6ประการเนี่ยแล้วแต่จะไปตรงจริตใคร ปฏิบัติเพื่อให้ได้ผลของการปฏิบัติเอาผลของการปฏิบัติมาเป็นเครื่องวัด ธรรมวินัยกันก็คงจะทำให้เกิดความเจริญก้าวหน้าในด้านการปฏิบัตินำมาซึ่งผลคือความสงบความสุขความร่มเย็น ดังนั้นในโอกาสที่ให้ความนับถือ นิมนต์มา เป็นประธานเปิดโครงการสัมมนาพระธรรมวินัยก็ ขอแสดงความยินดีได้ให้ความนับถือแล้วก็ขอยินดีแก่ ทุกรูปและทุกคนที่มาร่วมกันสัมมนา ดูตามหัวข้อที่ จะสัมมนาใน วันต่อๆไปแล้วก็น่าสนใจ เช่น พูดถึงเรื่องการทำสังคายนาครั้งที่3แล้วมีอะไรหลายข้อที่ ได้ดูก็ทำให้รู้สึกว่าการสัมมนานั้น ก็จะเป็นไปเพื่อ หาข้อตกลงในหมู่คณะ ว่าเราควรจะปฏิบัติกันอย่างไร เพราะพระธรรมวินัยนั้น มีเป็นชั้นๆชั้นบาลีชั้นอรรถกถาชั้นฎีกาชั้นอนุฎีกา และชั้นเกจิอาจารย์อาจารย์บางพวก เพราะนั้นการที่เราหยิบยกเอา พระธรรมวินัย ข้อใดข้อหนึ่ง นำมาสู่การพิจารณาร่วมกันแล้วก็ตกลงใจปฏิบัติร่วมกัน ก็จะทำให้เราได้หมู่คณะที่ปฏิบัติเพื่อผล ที่จะเป็นเครื่องพิสูจน์ต่อไปเหมือนการที่หมอมาประชุมกันว่า เราจะใช้ยากันนั้นนี้รักษาโรคนี้ เมื่อตกลงกันแล้วเราก็ มา ร่วมกันรักษาผลออกมาเป็นอย่างไร ก็จะได้ประกาศ ใช้กันต่อไปเหมือนอย่างโรคเอดส์ที่กำลังเกิดในปัจจุบันนี้ ต่างก็คิดค้นที่ว่าเราจะหา ยาตัวไหนหรือว่า วิธีการอย่างไรที่จะมาแก้โรคเอดส์ตัวนี้ แต่ว่าธรรมะ พระพุทธเจ้าท่านค้นไว้หมดแล้ว สิ่งที่พระองค์มาสอนนั้นเนี่ย เป็นสิ่งดีทั้งนั้น เราคงไม่ต้องมาคัดมาออกว่าอย่างนี้ไม่ถูกอย่างนั้นไม่ถูกนะ หรือว่า มันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมบ้างแต่เราก็มาพิจารณาว่า มีอะไรที่เราควรจะปรับกันยังไงก็นี้ก็สัมมนา ก็เป็นเรื่องที่น่าโมทนาที่ คิดจัดทำตรงนี้ขึ้น ก็หวังว่าการสัมมนาครั้งที่17นี้ก็คงจะ เป็นไปเพื่อได้ข้อสรุปในบางสิ่งบางประการ ตามที่นำยกขึ้นมาพูดกันตามลำดับ ทุกๆวันไป ก็ขอฝากไว้ว่า ถ้า สัมมนาได้ข้อสรุปเป็นอย่างไร ก็ขอให้ ได้ส่งไปรับทราบบ้างนะ จะเป็นหนังสือเป็นเอกสารหรือว่าเป็นเทปบันทึกอะไรก็ตามสมัยเนี้ยนะ ขอให้ได้ส่งไปให้ได้ทราบบ้าง จะได้อนุโมทนา ว่าได้มีการสัมมนาแล้วได้ข้อสรุปเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น เพราะในฐานะที่มาเปิดแล้ว <laughs> ก็อยากจะรู้ว่าสัมมนากัน อย่างไรบ้างแล้วก็สรุปลงได้ข้ออย่างไร จะได้อนุโมทนาแล้วก็จะได้ช่วยกัน นำไปสู่การปฏิบัติให้เกิดผลเหมือนอย่างที่เรามา พูดกันถึงเรื่องยารักษาโรค เราได้ข้อสรุปว่า เราได้ตัวยาอย่างนี้แล้วเราก็รักษาโรคได้ผลเป็นอย่างนี้แล้วก็จะได้ช่วยกันเผยแผ่ยาที่เราคิดว่าดีแล้วเนี่ยถูกกับโรคแล้วเนี่ย ให้เป็นประโยชน์ยิ่งๆขึ้นไป การที่ให้เวลาไว้มาก ก็คิดว่า คงจะไม่พูดมากเนื่องจากว่า ทุกท่านก็เพิ่งเดินทางมาแล้วก็คงจะ อาศัยเวลาช่วงที่ ต่างคนต่างรูปต่างมากันนี้ สั่งสนทนากันอะไรไว้เพื่อเตรียมที่จะ สัมมนากันในวันต่อไปเพราะนั้นก็ ขอ สรุปว่าการสัมมนา เป็นเรื่องที่ เรามารู้ร่วมกัน แล้วเรามาตกลงใจว่าเราจะทำกันอย่างนี้ตามหมู่ตามคณะที่เรา ควรจะสามารถที่จะ ประพฤติปฏิบัติร่วมกันได้ แล้วเพื่อให้เกิดผลเป็นความสงบเป็นความสุขเป็นความร่มเย็นดังที่มีคำว่า หิตายะเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลสุขายะเป็นไปเพื่อความสงบสุข เพราะนั้นถ้าเราได้หิตายะสุขายะแล้วก็ถือว่าก็ได้ผล ครบตามจำนวนที่เราต้องการ เพราะการสัมมนาพระธรรมวินัยเพื่อไปสู่การปฏิบัตินั้นขอให้เป็นไปเพื่อประโยชน์เป็นไปเพื่อเกื้อกูล และเป็นแบบอย่างในการที่จะทำให้ ผู้ที่ยังไม่ศรัทธาเลื่อมใสให้ศรัทธาเลื่อมใส ที่เลื่อมใสอยู่แล้วก็จะได้เลื่อมใสยิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะหลักของการปฏิบัตินี้เองที่เป็นส่วนสำคัญ ที่จะทำให้เกิดศรัทธาเลื่อมใส ดังนั้นก็ขอให้การสัมมนาครั้งนี้สำเร็จประโยชน์ ดังที่กล่าวแล้วก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และ ความตั้งใจดีของทุกรูปทุกคนที่มาร่วมกันสัมมนาพระธรรมวินัยในครั้งนี้ ประสบเป็นความสุขความเจริญและได้รับผลสมความมุ่งหมาย ด้วยกันทุกประการเทอญ
ขอ กราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระธรรมปริยัติมุนี เจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทรา เจ้าวาดวัดปิตุราธิราชรังสฤษฎิ์พระรามหลวง ขอกราบขอบพระคุณครับต่อไปก็ จะ เชิญ คุณโยม คุณยายพักบุญเขียนได้ ถวายเครื่องสักการะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ตอนนี้ คณะกรรมการ วัดป่าบุญคุ้มเกล้าได้ถวายเครื่องสักการะ ต่อพระเดชพระคุณ หลวงพ่อ เป็นที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว จริงๆแล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่ จะได้เชิญผู้อำนวยการสำนักงาน พุทธศาสนาจังหวัดฉะเชิงเทรา มากล่าวแต่ว่า ไม่ทราบว่า มาหรือยัง นะใครช่วยดู ถ้าหากว่ายังไม่มาก็คงจะใช้เวลาช่วงนี้ เป็นช่วงที่ดำเนินในการ ในช่วงอื่นต่อไป ขอโอกาสพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ ทำหน้าที่ อัญเชิญ พระเถระทั้งหลายที่มาร่วมงาน ได้ขึ้นเพื่อที่ได้ กล่าวปาฐก สิ่งต่างๆที่เป็น ประโยชน์ ให้กับ เพื่อนสัตว์มิตรทั้งหลายพระเดชพระคุณหลวงพ่อจะ เดินทางกลับขอทุกท่านลุกขึ้นยืนทำความเคารพครับ ขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อครับขอโอกาสพระเถรานุเถระ เพื่อนสาธมิกทุกรูปนะครับ ในช่วงนี้ต่อไปก็คงจะเป็นช่วง ของการกล่าวปาฐก ของพระเถระทั้งหลาย นะครับ จำนวนประมาณ10รูปด้วยกัน ก็ มีพระหนุ่มๆนะครับช่วยจัดเก้าอี้ขึ้นไปไว้ข้างบนสัก10ตัวครับ ครับเก้าอี้ จริงแล้วช่วงนี้จะเป็นช่วงของการ ผู้อำนวยการ สำนักงานพุทธศาสนา จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับกล่าว ปฏิสันถานแต่ก็ ยังไม่มี ผู้มาแจ้งนะครับว่า ท่านมาหรือยังแต่ว่าเข้าใจว่าคงไม่มานะครับ ก็เป็นช่วงที่ จะได้กราบนิมนต์พระเถระ ที่เป็นที่เคารพของ ที่เราทั้งหลายได้รู้จักกันนะครับหลายรูป